รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดี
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 ครับ
ครับ นี่คือรายการ
ค่ะ
DigiLife ให้ชีวิตดิจิทัลเป็นเรื่องง่าย เรามาพบกันแบบนี้ครับ ทุกวันจันทร์และวันอังคารบ่ายโมงถึงบ่ายโมงครึ่งทางช่อง Nation ที วี ครับ วันนี้คุณผู้ชมอยู่กับผมอูแอสปินนาย
อิง at อิงฮาร์ท
แก่แอดณัฐพัฒน์ครับ
ตลอดรายการ DigiLife คุณผู้ชมสามารถติดต่อพูดคุยกับพวกเราได้ผ่านทาง Twitter แอท DigiLife ที วี ครับ
อย่าลืมกดไลค์ให้รายการของเราด้วยนะคะที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ดิจิไลฟ์ ที วี
วันนี้รายการ DigiLife มีเรื่องราวข่าวสารเทคโนโลยีมาอัปเดตคุณผู้ชมอีกเช่นเคยครับ เริ่มจากทาง Microsoft นะครับจัดงานแถลงข่าวทุกเรื่องราวเกี่ยวข้องกับ Windows สิบ นะครับทุกฟีเจอร์ใหม่ รวมถึงมีการเปิดตัว gadget ใหม่ในงานด้วยครับ
รวม password ยอดแย่ที่คุณไม่ควรใช้
อุปกรณ์ช่วยฟังนะครับ แต่ว่าคราวนี้ฟังที่ลิ้นของคุณครับ
และในช่วง AppFocus นะครับวันนี้เน้นในเรื่องของเกมโดยเฉพาะเลยครับแต่ตอนนี้พักกันสักครู่ก่อนครับกลับเข้าสู่รายการ DigiLife ครับช่วงนี้ครับเราไปดูกันว่ารอบโลกของเรามีอะไรอัปเดตกันบ้างกับช่วง DigiLife Update อัปเดตแรกนะครับถือว่าเป็นอัปเดตใหญ่ครับเป็นเรื่องใกล้ตัวของทุกคนเลยนะครับเพราะว่าเป็นการอัปเดตจากทาง Microsoft แล้วก็จะเป็นระบบปฏิบัติการที่มีผู้ใช้งานมากที่สุดในโลกอย่าง Microsoft Windows นั่นเอง
ใช่ครับ
อืมค่ะ
นะครับในเมื่อในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็มีมีการแถลงข่าวเกี่ยวกับ Windows สิบ
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมีการเปิดเผยในเดือนกันยายนที่ผ่านมาแล้วนะครับว่า
ฮะ
Windows เวอร์ชันต่อไปเนี่ยที่ปัจจุบันใช้กันอยู่เวอร์ชันแปด แปดจุดหนึ่งเนี่ยจะข้ามเวอร์ชันไปถึงเวอร์ชันสิบเลยนะครับ
ก้าวหายไปไม่มีนะ
อ่าใช้ชื่อเวอร์ชันสิบอันนั้นคือข้อมูลเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมาแต่ว่าเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับทาง
ค่ะ
Microsoft เนี่ยได้แถลงข่าวทุกฟีเจอร์นะครับทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับ Windows สิบ ก็เรียกว่ามีการมาเปิดเผยฟีเจอร์ใหม่หลายอย่างเลยว่าใน Windows สิบ เราจะได้เห็นกับอะไรบ้างนะครับแต่ว่าก็ยังไม่มีการบอกว่าจะมีเปิดตัวมาให้เราดาวน์โหลดกันหรือว่าให้เราได้ใช้งานกันเมื่อไหร่นะครับมี
ค่ะ
อืม
บอกคร่าวๆว่าภายในปีนี้นะครับซึ่งก็น่าจะเป็นช่วงปลายปีเลย
ค่ะ
น่าจะประมาณนั้นนะฮะ
นะครับแต่ว่ามีไฮไลท์เด็ดนะครับจากงานแถลงข่าว Windows สิบ เนี่ยนะครับว่าถ้าผู้ใช้งาน Microsoft Windows เจ็ด Windows แปด แล้วก็ แปดจุดหนึ่ง เนี่ยปัจจุบันนี้นะครับสามารถที่จะอัปเกรดไปใช้ Windows สิบ ได้ฟรีภายใน หนึ่ง ปีแรกหลังจากที่ Windows สิบ เนี่ยเข้าสู่ตลาดจริง
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ใช้งาน Windows เจ็ด แปด แปดจุดหนึ่ง อยู่ ถ้าเกิด Windows สิบ เปิดตัวเมื่อไหร่นะครับมีระยะเวลา หนึ่ง ปีในการที่เราจะสามารถกดอัปเกรดไปใช้ Windows สิบ ได้ฟรีเลย
คือต้องบอกอย่างนี้เพราะว่าหลายๆคนเองเนี่ยตอนนี้จะซื้อ
นี่
Windows แท้ เอ๊ะเดี๋ยวสิบออกแล้วไม่ซื้อดีกว่ารอรอได้ไหมใช้เถื่อนก่อนได้เปล่าซื้อแท้ไปเลยครับ
ลังเลไงใช่ไหมฮะ ซื้อไปเลย
ค่ะ
นะฮะซื้อแท้ไปเลย
นะครับเพราะว่าการันตีว่าคนที่ใช้ เจ็ด แปด และ แปดจุดหนึ่ง
อืม
เนี่ยจะได้ใช้ Windows สิบ แน่นอน
ฮะ
อืม
นะครับทันทีที่เปิดตัวแล้วก็มีเวลา หนึ่ง ปีด้วยในการที่จะอัปเกรด แล้วก็นี่เป็นครั้งแรกเลยนะครับที่ทาง Windows เนี่ยเปิดให้เรียกก็เรียกว่าเปิดให้ใช้ฟรีอ่ะเวลามีมีเวอร์ชันใหม่ออกมานะครับแล้วก็ทาง
ฮะ
Microsoft เองนะครับก็บอกว่าอยากให้ทุกๆคนเนี่ยเริ่มมองตัว Microsoft Windows เนี่ยให้เป็น service หรือว่าเป็นบริการไม่ใช่เป็นแค่ตัวระบบปฏิบัติการอย่างเดียวละเพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยทาง
อ่ะฮะ
Microsoft เองก็มีบริการหลากหลายอย่าง
ใช่ครับ
นะครับที่เอามารวบรวมรวบรวมอยู่ในตัวระบบปฏิบัติการเอง
เช่นตัว
ค่ะ
Cloud Service เองอย่างนี้เป็นต้นก็คือเขาจะแบบว่าโอเคผนวกเข้ามาด้วยกันมี
อ่า
Microsoft Service เยอะมากนะจริงๆแล้วเนี่ย
เยอะมากๆนะครับแล้ว
ค่ะ
นะฮะ
ก็ตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดใครสังเกตนะครับเราก็จะรู้สึกว่า Microsoft เองเนี่ยไม่ได้มีแค่บนเดสก์ท็อปแล้วหรือว่าไม่ได้มีแค่บนแท็บเล็ตแล้วแต่ว่าเขาก็จะไปอยู่ใน
อ่า
mobile เป็นอะไรต่างๆมากมายเลยนะครับเพราะฉะนั้นตัว
ใช่ค่ะ
Windows สิบ เองเนี่ยถ้าเกิดใครยังนึกภาพว่าเราใช้ Windows จะต้องไปนั่งที่โต๊ะคอมพิวเตอร์ใช้คีย์บอร์ด
อืม
นะครับจะต้องลืมภาพนั้นไปนิดนึงเพราะ Windows สิบเนี่ยเวลาเปิดตัวออกมาทีนะครับเขาบอกว่าเป็น
อ่ะ ไม่ใช่แล้ว
Universal Platform เลยคือสามารถใช้ได้ทั้งบน Desktop ใช้ได้บนแท็บเล็ตใช้ได้บนมือถือรวมถึงหน้าจอทีวีขนาดใหญ่ๆซึ่งในงานมีนะครับทีวีขนาด แปดสิบ กว่านิ้ว
เขาเอาเขามาโชว์ให้ดูนะฮะ
ลง Windows สิบ เนี่ยแล้วก็สามารถใช้งานได้เรียกว่าตัวระบบปฏิบัติการเองเนี่ยรองรับกับหน้าจอทุกขนาดตั้งแต่
อ่ะฮะ
ค่ะ
ขนาดเล็กๆแบบโชว์ให้ดูระดับนาฬิกาเลยเนี่ยไปจนถึงหน้าจอทีวีขนาดใหญ่ๆก็
เพราะว่าเขาเขาเคยเปิดตัวมาครั้งหนึ่งที่เป็นแบบ wearable device ของเขาเป็น Microsoft wearable device อืม
อ่า นะครับทีนี้เนี่ยฟีเจอร์ใหม่ที่จะมาอยู่ใน Windows สิบ นะครับที่เขาเปิดตัวในงานครั้งนี้เนี่ยตัวหนึ่งเลยที่เขาเน้นเรียกว่า Cortana นะครับถ้า
อ่ะฮะ
ค่ะ
เกิดใครได้ติดตามเนี่ยเราจะรู้ว่าตัว Microsoft Cortana เนี่ยจะเปลี่ยนกับเป็นผู้ช่วยส่วนตัว
ฮะ
ถ้าเกิดเปรียบเทียบกับฝั่ง Apple ก็น่าจะเป็น Siri
ใช่
อืม
นะครับที่คอยมาบอกเราคอยมาเตือนเรานะครับโดยที่เรียกว่าศึกษาจากพฤติกรรมการใช้งานศึกษา
ค่ะ
อืม
จากอีเมลของเราศึกษาจากตารางนัดหมายของเราเพื่อจะคอยเตือนเราในเหมือนกับเราทำงานอยู่บนเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับก็จะคอยเตือนเราว่าใกล้จะถึงเวลานัดแล้วนะหรือว่าตอนนี้ควรจะออกจากบ้านได้แล้วนะอะไรประมาณนี้
อ่ะฮะ
อืม
ใช่
นะครับก็อารมณ์เดียวกับ Siri หรือว่า Google Now นั่นแหละ
ใช่
ตัว Cortana เนี่ยก็จะเป็นครั้งแรกที่เข้ามาสู่ในในแพลตฟอร์มของเดสก์ท็อป
อืม
ครับ
ค่ะ
นะครับอีกตัวหนึ่งนะครับที่เป็นตัวใหม่ก็คือเป็นโปรเจกต์ใช้ชื่อว่า Project Spartan นะครับตัว Spartan เนี่ยยังไม่มีชื่ออย่างเป็นทางการแต่ว่าทาง Microsoft กำลังพัฒนาอยู่แล้วก็จะเปิดตัวพร้อมกับ Windows สิบ ณวันที่เปิดขายเนี่ยแหละนะครับ Spartan เนี่ยจะเป็นเบราว์เซอร์ตัวใหม่
ฮะ อืม
ก็คือเรียกว่าเปลี่ยนประสบการณ์เว็บเบราว์เซอร์นี่คืออาจจะเป็น revolution ของ Internet Explorer ก็ได้
โบกมือกับโบกมือบ๊ายบายกับ ไอ อี ได้แล้ว
อาจจะเป็นอย่างนั้นหรืออาจจะมาใน
เราจะไม่มีไอ อี ต่อไป
อาจอาจมาในชื่อเดิมก็ได้ยังไม่รู้แต่ว่าเขาใช้เขาใช้รหัสพัฒนาว่า
อืม
Project Spartan นั่นเอง
ชอบชื่อนี้อ่ะ
นะ
คือต้องบอกคือต้องบอกว่าหลายๆคนเนี่ย
ค่ะ
ใช้ชื่อนี้เลยได้ไหม
เออคือคือหลายคนเนี่ยลืมลืม
เออ ป๊อป
ไอ อี ไปแล้วเพราะว่าประมาณว่ามีไว้มีไว้เพื่อไว้โหลด Firefox หรือว่าโหลด Chrome <laughs> คือ รู้สึกว่า
แต่จริงๆแล้วเขาก็พัฒนาอยู่ต่อเนื่อง
เออเขาก็มีดีของเขานะอืม
นะครับก็ยังเร็วอยู่ นะครับนอกจากนี้ก็ยังมีการเปิดเผย Win เอ่อ Office
ค่ะ
Office สำหรับ
อ่า
Windows สิบ นะครับเป็นเวอร์ชัน
อืม
Preview ว่ามันก็จะต้องมีฟีเจอร์ใหม่ที่มาใช้งานกับ Windows ด้วย
มันจะว้าวๆขึ้นมาขึ้นนะอ่ะฮะ
อ่ารวมถึง Windows Phone สิบ
อืม
ยังไม่ตายนะครับ
คืออะไรคะ
ยังมีครับยังอยู่ครับยังอยู่
<laughs> Windows Phone นะครับยังอยู่นะครับก็จะมีในส่วนของระบบปฏิบัติการบนโทรศัพท์มือถือ
อ่าฮะ
ที่สามารถใช้งานร่วมกับตัวเดสก์ท็อปได้อย่างได้อย่างเรียกว่า
ลงตัว
seamless อ่าลงตัวนะครับ
อ่าฮะ
อีกตัวหนึ่งที่เป็นไฮไลท์ในงานก็คือเป็น gadget ใหม่ครับ Microsoft เนี่ยใช้ชื่อว่า HoloLens Headset นะครับนี่เป็นครั้งแรกจริงๆ
อืม
แล้วก็เรียกว่าสร้างความฮือฮาในงานเปิดตัวว่า Microsoft จะสร้างโลกเสมือนจริงหรือว่า Holographic
ฮะ
อืม
เป็นแว่นตานะครับมาครอบแต่ว่ามันไม่เหมือนกับแว่น เอ อาร์ ทั่วไปเพราะว่าจะเป็นแว่นที่เรายังสามารถใส่แล้วมองเห็นสิ่งรอบๆตัวได้ แต่มันจะสร้างภาพที่เรียกว่า
ค่ะ
holographic เนี่ยขึ้นมาอย่างเช่นเหมือนกับห้องนั่งเล่นเราปัจจุบันเนี่ยเรามองไปที่ผนังก็เราสามารถสร้างทีวีเสมือนขึ้นมาตรงนั้นก็ได้
โอ้โห
ในการที่จะ Skype กับคนนั้นคนนี้นะครับหรือว่าสร้างโมเดลขึ้นมา เพื่อให้เห็นภาพเหมือนกับเป็นภาพ holographic ที่เราเห็นในหนังกันนะ
ซึ่งมันจะต่างจากพวก virtual reality ที่แบบว่าต้องเห็นเฉพาะในจอเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อ่า นะครับก็เป็นเรื่องที่น่าตกใจที่ทาง Microsoft เนี่ยมาพัฒนาตัว Windows Holographic ตัวนี้นะครับแล้วก็เขาบอกว่าจริงจังนะ
ค่ะ
คือจะเอาไปให้เอาไปใช้จริงเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เราจะได้เห็นโลกอีกโลกหนึ่งแล้วก็คือเป็นโลกของ
อืม
Holographic ก็เหมือนกับ Microsoft ก็จะมาทุ่มทุนพัฒนาตรงนี้ ใช้ชื่อว่า HoloLens Headset
ต้องรอดูนะครับ
คือเหมือนเป็นโลกแห่งจินตนาการของเรา
อ่านะครับแล้วก็มีเหมือนกับมี demo มาให้ลองดูด้วยวันนั้น
ค่ะ
คนไปเล่นก็บอกว่าคือฮามากบอกว่าเฮ้ยมันเจ๋งมากสุดยอดสุดๆนะครับ
อืม
อืม
แต่ว่าต้องรอดูว่าพอทำเป็นสินค้าจริงแล้วจะเป็นยังไง
อืม
นะฮะอืม
ค่ะ มาที่เรื่องของ password กันบ้างนะคะ คือแม้ว่าในปัจจุบันเนี่ยหลายๆเว็บไซต์เองนะคะ คือจะมีการกำหนดการตั้งค่า password ของเรา ว่าต้องมีเป็นตัวอักษรสลับกับเป็นตัวเลขตัวอักษร
อืม อืม
อ่า
ก็ต้องมีตัวใหญ่บ้างเล็กบ้างอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แต่ก็แล้วคือทุกคนเนี่ยก็ยังชอบตั้ง password แบบง่ายๆกันอยู่นะคะ ก็คือจริงๆต้องบอกว่าทั่วโลกตอนนี้นะคะ มีการแฮ็กข้อมูลเกิดขึ้นเนี่ยประมาณหนึ่งล้านคน
อืม
ที่โดนแฮ็กข้อมูลต่อปีนะคะ
อืม
คือถือว่าเยอะมากจริงๆนะคะ และ Splash Data นะคะ บริษัทผู้พัฒนาซอฟต์แวร์เกี่ยวกับรหัสผ่านเนี่ย คือเขาได้มีการจัดอันดับนะคะ เป็นรหัสผ่านยอดนิยมประจำปี สองพันสิบสี่ ซึ่งเป็นรหัสผ่านยอดแย่ที่คุณไม่ควรใช้
อ่า
อืม
เดี๋ยวมาดู สิบ อันดับแรกกันนะคะ อันดับที่หนึ่งเลยเนี่ย อันนี้คือคนใช้กันเยอะมากๆ ตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม ก็เป็นอันดับหนึ่งเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก
เป็น password สิ้นคิดนั่นแหละ
ผมผมผมว่ามันเป็นอารมณ์แบบว่าคุณพ่อคุณแม่นึกไม่ออกแล้วก็แบบเอาตอนนี้แล้วกัน
สิ้นคิดมากๆ
แต่ที่เราขำๆกันเนี่ย
อ่า
เออ
มัน
ก็
ใช้จริงนะเขาใช้จริง
อันตรายนะคะ
น่าจริงนะ
นะเออ
ใช่ใช้จริง
ฮะ
อันดับที่สอง password ชื่อว่า password
ก็พิมพ์อะ P S S W R D
ไม่ควรใช้นะคะ อันดับที่สาม
นะครับ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อันดับที่สี่ก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดอ่า
อืม
ผมว่ามันก็วนๆอยู่ตรงนี้แหละคือแบบบางพิมพ์แบบ
ใช่ใช่
ไม่คือเหมือนกับว่าเขาบังคับไงว่า
ไม่ไม่ต้องจำอ่ะ
password ต้องยาวแปดตัวอักษรเป็นอย่างน้อยก็เลยซัด
ใช
เออ่
เลยเลขหนึ่งถึงเลขแปดนะฮะ
อันดับที่ห้านะคะ Q W E R T Y ก็คือ
คิวตี้อ่ะอืม
อ่า
บนคีย์บอร์ดกดเรียงมา
ใช่บนคีย์บอร์ดอันนี้นะคะ
คิวตี้
อันนี้ก็ง่ายมากเลยนะ แล้วก็มี สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ เบสบอลนะคะ dragon แล้วก็ฟุตบอล
อ่าฮะ
อืม
แต่ว่าอันที่มองว่ามันแปลกก็มี Let me in ก็มีนะคะ
พิมพ์เข้าไปแล้วมีอินนะครับอ่า
และมี
ใช่ค่ะ
ฮะ
ก็คือแบบอยากจะเตือนทุกคนว่าอย่าไปใช้จริงๆ เพราะว่า ไอ้พวกเนี้ยเนี่ยคือเขาได้ข้อมูลมาแล้วเขาก็ลองใส่ password อันเนี้ยแล้วก็เกิดการแฮกกันเยอะมาก
คือคือต้องบอกว่า password ชุดนี้เป็น password มาตรฐานของบริษัทแฮกเกอร์ที่เขาจะมีโปรแกรมเขียนอยู่แล้วแล้วแบบว่า
ค่ะ อืม
ดึงเข้าไปเลย
คือถ้าใครบังเอิญใช้ตัวเนี้ยซวยอ่ะก็คือโดนโดนเข้าไป
สวยค่ะพูดได้เลยว่า
คือ
เลย
สวย
คือผมว่าบรรดาคนที่ทั่วไปที่ใช้อยู่ทุกวันนี้คงไม่ได้ใช้หรอกแต่พวก
อ่า
อืม
คนที่ใช้คือพ่อแม่หรือคนที่แบบว่าเพิ่งเพิ่งเพิ่งเริ่มแบบว่าใช้
ใช่ผู้ใหญ่ที่เขาจำยาก
อืม
password ครั้งแรกเพิ่งเริ่มอีเมลครั้งแรกอ่ะนึกไม่ออกตั้งอะไรอ่ะตั้งอย่างนี้แล้วกันง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับเออบอกบอกคุณพ่อแม่นิดนึงว่าอย่าไปตั้งอย่างนี้
อืม ใช่ขอเตือนนะคะว่า
อ่า
เทคนิค
อันตรายค่ะ
ใช่ครับผมเอาในสุดท้ายนะครับสั้นๆนิดนึงแต่ว่าเป็นเรื่องเทคโนโลยีที่แบบว่าน่าสนใจไม่น้อยครับว่าเครื่องช่วยฟังนะครับสำหรับคนที่มีปัญหาทางการได้ยินเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
สมัยก่อนเนี่ยต้องต้องซื้อรีเทนเนอร์มาใส่ครอบหูอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะหรือบางคนต้องแบบทำการปลูกถ่ายเส้นประสาทอะไรอย่างนี้นะครับซึ่งมีค่าใช้จ่ายประมาณตั้งแต่หลักหลายหลักหลายหมื่นจนถึงหลักหลายแสน
อืม
ฮะ
บางคนเป็นหลักหลายล้านเลยก็มีนะฮะทีนี้เนี่ยมีนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยโคโลราโดนะครับเขาทำเป็นเครื่องช่วยฟังฮะแต่อันนี้ผมอ่านตรงแรกแบบใช่เหรอคือช่วยฟังไม่ใช่ที่หูครับแต่ช่วยฟังที่ลิ้นนะฮะคือเป็นอุปกรณ์ที่แบบว่าเอามาแตะที่ลิ้นนะฮะแล้วเขาบอกว่ามันจะจับแรงสั่นสะเทือน
หืม ค่ะ
จับแรงสั่นสะเทือนแล้วทำให้เนี่ยมันส่งส่งส่งเหมือนเป็นเหมือนสัญญาณไปที่ลิ้นและให้คนฝึกเนี่ยสามารถแยกแยะได้ว่าคำนี้คืออะไร
อืม
อืม
เออซึ่งแบบว่า
อืม
ลึกซึ้งมาก
มันมันถือว่าเป็นแบบเขาบอกว่ามันจะถูกกว่าการทำพวกรีเทนเนอร์ทั่วไปถูกกว่าการปลูกถ่ายเส้นประสาทถูกกับถูกกว่าการผ่าตัดครั้งใหญ่อะไรอย่างนี้นะฮะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยไอ้ product ที่ตัวนี้ที่ทำออกมาเนี่ยนะครับมันขนาดค่อนข้างจะใหญ่มากแล้วก็ผมว่ามันคงใช้จริงประหลาดประหลาดอยู่แต่นักวิจัยนักนักวิจัยเนี่ยเขาบอกว่าตอนนี้มาอยู่เรื่องของการคิดค้นเทคโนโลยีแล้วก็ทำให้จริงนะฮะอนาคตเนี่ยถ้าทำได้จริงเนี่ยสามารถทำให้ขนาดมันเล็กมากชนิดที่แบบว่าฝังลงไปในใส่เข้าไปในปากเนี่ยโดยที่แบบว่าเราไม่รู้ตัวว่าใส่อยู่ได้
โอ้ฮะ
อืม
ซึ่งมันทำให้คนเนี่ยสามารถที่จะมีรีเทนเนอร์ช่วยฟังในราคาที่ย่อมเยาแถมไม่ต้องทำเอ่อใช่ไหมล่ะไม่ต้องทำการผ่าตัดครั้งใหญ่ในชีวิตให้วุ่นวาย
ค่ะ
อืม
นะครับอันนี้เล่าให้สู่กันฟังแล้วกันว่าเทคโนโลยีไปถึงขั้นนี้ได้แล้วครับนะฮะนี่คือที่เราอัปเดตนะครับเดี๋ยวช่วงหน้านะครับเรามีเกมเจ๋งๆเพราะวันนี้เราโฟกัสที่เกมเลยนะฮะ
ค่ะ
เกมเจ๋งๆนะครับบน iOS มีเกมอะไรบ้างนั้นในช่วง AppFocus แต่ตอนนี้พักกันสักครู่ก่อนครับ
กลับเข้าสู่รายการ DigiLife ครับช่วงนี้นะครับคุณผู้ชมหยิบเอาสมาร์ทโฟนหรือว่าแท็บเล็ตที่มีอยู่นะครับขึ้นมารออยู่ที่หน้าจอเลยเดี๋ยวเราแนะนำแอปและดาวน์โหลดไปพร้อมกันครับนี่คือช่วง
นี่ AppFocus
สนับสนุนโดยฟิล์มกันรอยโฟกัส Touch แล้วใช่โดนใจทุกหน้าจอสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ต
AppFocus นะครับวันนี้นะครับเริ่มแอปแรกก่อนเริ่มก่อนเกมวันนี้เกมล้วนๆเลย
ค่ะ
ครับ
นะครับเกมแรกนะครับ Shadow Matic นะฮะเป็นเกมที่ผมว่าผมเล่นส่วนตัวนะผมชอบมากคือไอเดียของมันเนี่ยนะฮะก็คือว่าเราเล่นเราเคยเล่นไอ้พวกไอ้พวกมือเงาใช่ไหมที่แบบว่าเอาไฟฉายมาแล้วก็ให้มือทำท่าเป็น
ทำเป็นรูปต่างๆ
อ่าอ่า
เออใช่
อ่า
Shadow Matic คอนเซ็ปต์มันง่ายมากครับคือเริ่มมามีไฟฉายหนึ่งฉายมาปึ้งแล้วก็มีวัสดุอันนึงนะฮะอยู่ตรงกลางลอยไปลอยมาแล้วก็
ค่ะ
มันรูปร่างมันจะประหลาดมากคืออะไรก็ไม่รู้อะ
ครับ
อืม
แต่ทีนี้ความเจ๋งคือเราต้องพยายามหมุนรูปเนี้ยแล้วให้เงาอ่ะกลายเป็นรูปบางอย่างให้ได้
โอ้
เช่น
อืมลึกซึ้งมาก
รูปเช่นเช่นคือรูปไอ้รูปวงกลมเนี่ยนะฮะมันจะหน้าตาแบบประหลาดแบบอะไรดูไม่ออกว่าคืออะไร
ฮะ แต่มันจะหมุนได้หลายหลายทิศทางใช่ไหมฮะ
มันจะหมุนหมุนได้สามร้อย
ค่ะ
อ่า
องศาเลยแล้วพอหมุนปุ๊บเนี่ยเงามันจะค่อยๆเปลี่ยนไปเรื่อยๆเช่นแบบหมุนไปหมุนมาเอ้ากลายเป็นรูปปลาทองเออแล้วก็ผ่านฉากไป
อ่า อืม
แล้วก็คือฉากถัดไปปุ๊บก็จะแบบว่าอ่ะเปลี่ยนเป็นรูปดอกไม้
ค่ะ
เราก็ต้องแต่เราจะไม่รู้ว่ามันเป็นรูปอะไร
อ่าอ่าอ่า
ก็ต้องหมุนไปเรื่อยๆคือหมุนความสนุกมันคือว่ามันเป็นความเงาเนี่ยมันมีเงามันมี layer หลาย layer คือความลึกความตื้นอะไรอย่างเงี้ยฮะซึ่งวัสดุที่คุณเห็นเนี่ยคุณจะนึกไม่ออกว่ามันคืออะไรเลย
อืม
ต้องเดาจากเงาอย่างเดียวแล้วก็หมุนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วเจอพอเจอปุ๊บอ่ะผ่านฉากต่อไปเรื่อยๆใช่ฮะแล้ว
ก็เพลินดีนะฮะนี้
ค่ะ
ก็กราฟิกค่อนข้างจะทำสวยทีเดียวเป็นอ่าเป็นกราฟิก ทรี ดี แล้วก็ผมว่าไอเดียมันมันเจ๋งมากเล่นเพลินๆแก้เครียดได้เลยแต่บางทีก็เครียดเกินไปแบบมันอะไร
อ่า
มันไม่ไหลจะเข้า
แกะไม่ออกสักที
หลังๆเริ่มยากขึ้นนะ
หลังๆจะเริ่มยากแบบว่ามันคืออะไรช่วยบอกผมหน่อยหมุนแล้วไม่เจอสักทีนะครับผมอ่ะ
อ่า
แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าใครชอบเกมฟุตบอลนะครับแอปถัดไปนะครับซากุสุกุชูตนะฮะอันนี้เป็นแอปที่ดังมากที่ญี่ปุ่นมันเป็นเกมของทางบริษัทเซกานะครับถ้า
ค่ะ
ครับ
เกิดว่าใครที่รู้จักเซกาดีก็คือเป็นคนทำเกมอันดับต้นๆของโลกเหมือนกันนะครับแต่เซกาเนี่ยทำเกมนี้นะฮะสุกุสุกุชูตเนี่ยนะฮะเขาเอาตัวละครนักฟุตบอลจริงนะฮะ
ครับ
จริงๆเนี่ยก็คือแล้วมาทำเป็นเกมแบบเหมือนเกมจำลองการการเตะบอลนะฮะแล้วก็คุณเนี่ยนะครับหน้าที่ของคุณคือคุณต้องไปหานักฟุตบอลชื่อดังระดับโลกไม่ว่าจะเป็นโรนัลโดแกเรตเบลอะไรเงี้ยนะครับ
อืม
แล้วเอามาสร้างทีมของคุณแล้วระหว่างเกมเนี่ยนะครับคุณก็สั่งให้บอกว่าบุกถอยตั้งรับยิงอะไรอย่างนี้ไปแล้วก็เพื่อชนะเข้าสู่ลีกเก็บคะแนนชนะเพื่อนหาตัวละครใหม่ๆมาเติมทีมให้กลายเป็นคุณเป็นทีมระดับโลกให้ได้
อ่า อืม
เกมง่ายๆฮะ
อืม
simple มากเล่นเล่นแบบว่าผมว่าจริงๆแบบใครเล่นเกมบ่อยๆเนี่ยคุ้นเคยดีนะครับลองเล่นกันได้นะครับสุกุซากุสุกุชูตนะฮะอืม
ค่ะ ค่ะมาถึงอีกเกมหนึ่งนะคะ อันนี้จะบอกว่าเป็นเกมที่ชอบมากๆจริงๆนะคะ เพราะว่าภาพกราฟิกมันสวยมากๆ เป็นเกมต่อสู้แนวแบบมวยปล้ำนะคะ
อืม
อืม
กับเกมที่มีชื่อว่า ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี Immortals นั่นเองนะคะ คือเกมนี้ต้องบอกว่าภาพสวยมากๆ แล้วก็เป็นเกมที่มีการร่วมมือระหว่างทางค่ายมวย ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี นะ กับ Warner Bros. นะคะ คือเขาก็มาสร้างเป็นเกมมวยปล้ำสามมิติ
อ่า
ซึ่งความพิเศษของมันก็คือตัวละครแต่ละตัวนะคะ
อืม
ถือว่าเป็นแบบเหมือนซุปเปอร์ฮีโร่อย่างนั้นเลยนะคะ คือมีแบบว่าเยอะแยะมากมาย แล้วเราสามารถอัปเกรดตัวละครของเราได้ด้วยนะ
อ่าฮะ
อืม
คะ ก็คือจะมีแบบว่า The Rock อย่างนี้
อ่า
อ่า ตัวแบบยักษ์ฮักอย่างเงี้ย
อ่ามีมีคือคือที่บอกตัวละครเนี่ยถ้าเกิดว่าใครที่เล่นเกมอ่าต้องบอกใครเป็นแฟน ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี เนี่ยนะครับ
ครับ
ค่ะ
ตัวละครที่ดังๆของคุณมาหมดเลยฮะจอห์นซีน่า
ก็มาหมดในนี้เลย อ่า
อันเดอร์เทเกอร์เคนอะไรเนี่ยมาหมดนะฮะ
ฮะ
ใช่คือ
แต่ก็เคยมาแบบว่าเป็นแบบเป็นแนวแบบว่าคราวนี้ต่อสู้แบบจริงจัง
ใช่
อ่า
อืม
ค่ะ ก็คือมีแบบต่อสู้ออนไลน์ก็มีนะคะแต่ว่าต้องถึงเลเวลห้าก่อนนะ
ใช่
ก็คือ
อ่า
แต่ละแต่แต่ละตัวเนี่ยจะมีท่าไม้ตายที่แตกต่างกันด้วยนะคะ
ใช่
ซึ่งเล่นแล้วอินแล้วก็มันมากๆค่ะ
อ่า
ก็บอกว่ามันไม่ต่างกันนิดนึงคือถ้าเกิดมวยปล้ำรู้สึกเนี่ยคือก็มีท่าแบบว่าอ่ะมาล็อกแขนอะไรอย่างนี้ไปเป็นท่าพวกพวกเกม
อ่ะ
SmackDown อะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่อันนี้คือสู้แบบเหมือน
อ่า
Street Fighter คือต่อยปากปาก
สู้จริงเลย
ใช
ปากแล้วก็แบบ
อ่า
่
ว่าด้วยความที่เนื้อเรื่องเนี่ยมันทำให้เป็นแฟนตาซีนะครับเพราะฉะนั้นคือจะมีอภินิหารอภินิหารอ่าพวกบรรดาใช้ไฟฟ้า
เยอะ
อ่า
สายฟ้าฟาดอะไรเงี้ยก็เอาเล่นกันเพลินๆอ่ะ
มีท่าแปลกๆมาครับ
สนุกนะครับ
แต่แต่ขอบอกว่ามันเป็นเกมที่แอบโหดนิดนึงนะคะ
คือโหดเนื้อเนื้อหารุนแรงนิดนึงนะฮะแต่ว่าแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครที่เป็นแฟนมวยปล้ำน่าชอบ
ค่ะ ใช่แล้ว
อ่า
นะครับตัวละครลับ
แล้วตอนนี้ดาวน์โหลดฟรีด้วยนะคะ ก็ไปดาวน์โหลดกันได้เลยนะคะ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี Immortals ค่ะ
แล้วก็หมดตังค์กับการซื้อของในเกมผมหมดไปแล้ว
ครับผม
<laughs> อ่ะอันเกมอันเกมสุดท้ายนะครับอันนี้ผมสนุกมากเลยชื่อเกม
<laughs>
Combo Quest นะฮะ Combo Quest เนี่ยเขาคอนเซ็ปต์เกมคือต้องบอกว่า
ครับ
game design เนี่ยสิบหกบิตสิบหกบิตหรือจริงๆต้องบอกแปดบิตด้วยซ้ำไป
อืม
คือตัวเกมไม่มีอะไรมากครับเพียงแต่ว่าตัวละครเนี่ยจะเดินเดินมาเรื่อยๆตึ๊ดตึ๊ดพอเวลาสู้ปุ๊บเนี่ยนะฮะคุณต้องแบบเหมือนเล่นเกมอ่าต้องบอกเกมเหมือนกดกดให้ถูกจังหวะ ถ้าเกิดว่ากดถูกจังหวะปุ๊บเนี่ยมันจะโจมตีศัตรู
อืม
ถ้าเกิดกดผิดจังหวะปุ๊บเนี่ยศัตรูโจมตีเราแต่ในการถ้าเกิดศัตรูจะโจมตีเราปุ๊บเนี่ยแล้วเกิดเรากดถูกจังหวะปุ๊บมันจะบล็อกอ่า
อ่า
save ได้เกมเนื้อเกมแค่นี้ฮะแต่ว่าความสนุกคือเพลงของมันเพลงมันเร้าใจมากแล้วก็จังหวะกดเนี่ยมันต้องแบบบีบหัวใจคือกดผิดปุ๊บตายอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
นะครับก็ท้าทายดี
ค่ะ
Combo Quest ตอนแรกผมก็เล่นมามันจะหนุกเหรอเล่นไปเล่นมาปุ๊บติดติดเหมือนกันนะครับก็ลองดูกันได้ฮะตอนนี้วันนี้แนะนำมาสี่เกมก่อนนะ
อืม อ่าครับ
ค่ะ
ครับผม
ผมนี่คือ AppFocus และนี่คือรายการ DigiLife ของวันนี้นะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามพวกเราได้ผ่านทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็นทาง Twitter แอท ดิจิไลฟ์ ที วี
อย่าลืมกดไลค์ให้รายการของเราด้วยนะคะ ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ดิจิไลฟ์ ที วี
ดูรายการย้อนหลังนะครับรวมถึงรีวิวอื่นๆได้ที่ ยูทูบ ดอท คอม สแลช ดิจิไลฟ์ ที วี ข่าวสารอื่นๆนะครับที่มีตลอดทั้งอาทิตย์นะฮะ ดับเบิลยู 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 ดอท ดิจิไลฟ์ ดอท ที วี ครับ
คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการ DigiLife ให้ชีวิตดิจิทัลเป็นเรื่องง่ายได้ใหม่ครับทุกวันจันทร์และวันอังคารบ่ายโมงถึงบ่ายโมงครึ่งทางช่อง Nation ที วี สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ